สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยมีบ้านผ่อนเบาๆ สี่พัน กว่าบาท มาให้คุณลูกค้าคุณผู้ชมเนี่ยได้เป็นเจ้าของนะครับพูดง่ายๆเลยครับหลังนี้ฮะผ่อนถูกกว่าเช่าอีกนะครับ เพียงคุณลูกค้าเนี่ยมีรายได้ประมาณ หมื่นกว่าบาทก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้ว ผมหนุ่มธนากรทีมงาน TKHouse Standard ที่นี่มีแต่บ้านสวยๆ วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตนำเสนอหมู่บ้านแสงตะวันรังสิตธัญญะคลอง สิบเอ็ด หลังนี้เลยครับ ซึ่งทำเลนะครับทำเลก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งทำเลนิดหนึ่งนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์คนะครับ ตรงเข้ามาเส้นรังสิตนครนายกนะครับ ผ่านคลองเจ็ดคลองแปดถึงคลองสิบเอ็ดนะครับ ก็จะก่อนถึง เอส ซี จี อยู่ทางซ้ายมือ ก็จะพบกับป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะครับ ติดถนนรังสิตนครนายกเลยทีเดียว ไม่ว่าท่านจะเดินทางมาจากทางด่วนวงแหวนกาญจนาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงเข้ามาผ่านโลตัสคลองเจ็ดนะครับ ผ่านองค์การเภสัชกรรม แล้วก็เลยมานิดนึงพอถึงคลองสิบเอ็ดสังเกต วัดสะบัวด้านขวามือนะครับ พอเลยวัดสะบัวชิดซ้ายเลยฮะ ก่อนถึง เอส ซี จี ก็จะพบกับ ป้ายหมู่บ้านแสงตะวันรังสิตธัญบุรีคลองสิบเอ็ดหลังนี้เลยนะครับ ซึ่งบ้านเนี่ยตกแต่งต่อเติม รีโนเวทไว้สวยมากๆเลยนะฮะ น่าอยู่น่าเป็นเจ้าของเลย ความสวยความงามเนี่ยนะฮะ สวยแค่ไหน น่าอยู่แค่ไหน เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชม เชิญครับ บ้านแสงตะวันรังสิตธัญบุรีคลองสิบเอ็ด นะครับ หลังนี้ เป็นทำเลค้าขายสามารถค้าขายได้นะฮะ เพราะว่าเป็นอยู่ถนน เมน แล้วก็ยังแถมเป็นหลังมุมด้วยครับ หลังมุมถนนเมน ซึ่งเราสามารถที่จะทำร้านค้าเล็กๆ ก็สามารถทำได้นะฮะ ซึ่งเป็นบ้านขนาด ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ สีก็จะเป็นสี ฟ้าน้ำทะเลนะครับ ฟ้าน้ำทะเลนะฮะ ซึ่งก็จะขึ้น หลังคาเป็นทรงโมเดิร์นสองชั้นนะครับ สีก็จะเป็นรั้วสีโอ๊ก แล้วก็ยังจะมีประตู นะครับ ประตูเนี่ยก็จะเป็นประตู โมเดิร์นเลยนะครับ ใช้สี ส้มนะฮะ เฉดออกไปทางสีแดง ซึ่งก็ยังจะมีพื้นที่ด้านข้างนะครับ หลังนี้มีพื้นที่ด้านข้างด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะครับ สามารถที่จะ เจาะทะลุทำเป็นทะเลทำเลค้าขายได้เลยนะครับ สำหรับ หลังนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะฮะ ก็หลังนี้เนี่ย เราเรียกกันว่าบ้านทรงโมเดิร์นเลยนะครับผม ทำให้ดูทันสมัยนะฮะเริ่มด้วยบ้านเลขที่นะครับ หกสิบหกทับสี่ศูนย์แปด นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ก็เรา เริ่มจาก ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะปูกระเบื้อง ใหม่นะฮะ สีก็ยังเป็น ภายในตัวบ้านเนี่ยก็ยังเป็นสีน้ำทะเลซึ่งจะอ่อนกว่า ตัวสีบ้าน ด้านข้างก็ยังจะมีพื้นที่ใช้สอยด้วยนะครับสำหรับหลังนี้ ด้านซ้ายก็จะตีระแนง สวยงาม พื้นที่ด้านข้างนะครับสามารถที่จะ เจาะ สามารถทำเป็นร้านค้าเล็กๆได้ สบายเลยนะฮะ หลังคาเราเนี่ยขึ้นใหม่นะครับทำใหม่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้าน กันนะฮะ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ เข้ามาในตัวบ้านกัน ภายในตัวบ้านปูกระเบื้องใหม่เป็นลายหินอ่อน นะครับ สีเป็นสี ครีม สวยสะอาดตาดูแล้ว รู้สึกผ่อนคลาย หน้าต่างทุกบานเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนทุกบาน มีสามห้องนอนนะครับ กับหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง ไฟนะฮะเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดแล้ว ห้องนอนที่หนึ่งเข้ามาจะอยู่ทางด้านขวามือ ห้องเป็นขนาด สามคูณสาม นะครับประมาณเก้าเมตร ด้านขวานี่ ก็จะเป็น บานเลื่อนมีหน้าต่างออกมาดูด้านข้างได้นะฮะ สำหรับห้องนอน ที่หนึ่ง ห้องนอนที่สองอยู่ขวามือเช่นกันนะฮะอยู่ตรงกลาง ขนาดเท่ากันนะครับแต่ละห้องซึ่งก็มีเจาะหน้าต่างไว้ระบายอากาศทำให้ห้องไม่อับนะครับ สำหรับห้องที่สอง แล้วก็ห้องที่สามนะครับห้องที่สามจะเป็นห้องที่ติดกับครัวนะฮะ นี่นะครับ กว้างสากว้างเก้าเมตรนะฮะกว้างเก้าเมตร ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่าง นะครับต่อเชื่อมกับ ห้องครัวนะฮะเป็นบานเลื่อน สวยงาม ในส่วนของห้องน้ำ เริ่มจากพื้นปูกระเบื้องใหม่นะครับ สุขภัณฑ์ทุกอันเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ปูกระเบื้องใหม่หมด แล้วก็เดี๋ยวมาดูครัวกันนะฮะ ครัว ครัวก็จะปูกระเบื้องลายเดียวกับภายในตัวบ้านนะครับทำให้บ้านดูกว้างเลยทีเดียวครัวจะใหญ่นะฮะครัวนี่กว้างมากเลยทีเดียวหลังนี้ นะครับเข้ามาดูตัวเคาน์เตอร์ เริ่มจากเคาน์เตอร์นะครับขึ้นใหม่เลยทีเดียวนะครับ ก็จะมี ลายโมเสกนะฮะเป็นลายสีทองตัดกับกระเบื้องทรงหลุยทรงยุโรป ดูแล้วเนี่ยทำให้เคาน์เตอร์เนี่ย ดู ทันสมัย top เป็น top สีดำนะครับ น้ำที่นี่แรงมาก ในส่วนของเคาน์เตอร์แล้วก็จะมี ลูกหมุนนะครับ ติดตั้งไว้ให้เพื่อระบายอากาศ ในส่วนของ ทางด้านซ้าย ซึ่งเป็นโซนของอเนกประสงค์นะครับทำเป็นโซนซักล้างก็ได้ ปลั๊กผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับติดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ใช้ในส่วนของพวกไมโครเวฟพวกตู้เย็นต่างๆเราสามารถ ใช้ปลั๊กอเนกประสงค์ตัวนี้ได้เลยนะฮะ แสงสว่างเพียงพอแน่นอนนะครับเราใช้ไฟ แอล อี ดี ยี่สิบสี่โวลต์นะครับแล้วก็ใช้แสงสว่างตัวนี้ทั้งแผ่นเลยนะครับ ทำให้แสงเนี่ยดูสะอาดแล้วก็ยังมีอีกสองช่องทางด้านซ้ายทำให้ห้องครัวเนี่ยโปร่ง นะครับ แล้วก็โซนซักล้างจะอยู่ฝั่งนี้นะครับก็สามารถที่จะ ติดตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมเตรียมก๊อกเตรียม รูระบายน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทางด้านซ้ายก็ยังสามารถที่จะมีประตูสามารถเชื่อมทางด้านข้างได้ด้วยนะฮะ นี่เลยเห็นไหมครับ สามารถที่จะ เดินทางได้รอบตัวบ้านเลยทีเดียวนะฮะ นี่เป็นครัว ครับ คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่น่ารักครับดูแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างบ้านแสงตะวันรังสิตธัญญะคลองสิบเอ็ดหลังนี้นะฮะซึ่งก็เป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะครับสามห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำเป็นทำเลค้าขายนะครับท่านใดอยากจะมีร้านค้าเล็กๆก็สามารถที่จะทำเป็นร้านค้าได้เพราะเป็นหลังมุมแล้วก็ถนนเมนด้วยท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับถูกอกถูกใจหลังนี้เนี่ยสามารถติดต่อกับผมได้โดยตรงนะครับหรือจะติดต่อกับทีมงาน TKHouse Standard ได้ทุกๆคนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็พบกับผมหลังต่อไปวันนี้ขอให้คุณลูกค้าทุกทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ